เริ่มแล้ว งาน Bangkok Winter Festival at คลองผดุงกรุงเกษม 15-17 ธันวาคม ณ ย่านตลาดน้อย และย่านเทพศิรินทร์หัวลำโพง 22-24 ธันวาคม 2566 ณ ย่านโบ๊เบ๊และย่านสะพานขาว เริ่มแล้วงาน Bangkok Winter Festival at คลองผดุงกรุงเกษม ของกรุงเทพมหานคร หนึ่งในเทศกาล Colorful Bangkok 2023 เพื่อให้ประชาชนทุกคนสามารถใช้พื้นที่ร่วมกันอย่างสร้างสรรค์ ตามอัตลักษณ์ของชุมชน ภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจแบ่งปัน ชุมชนสร้างสรรค์ และการมีอัตลักษณ์เมือง กับ 4 ย่านน้ำ วันที่ 15-17 ธันวาคม 2566 ณ ย่านตลาดน้อย และย่านเทพศิรินทร์หัวลำโพง วันที่ 22-24 ธันวาคม 2566 ณ ย่านโบ๊เบ๊และย่านสะพานขาว นายศานนท์
จริงคลองผดุงก็เป็นพื้นที่ที่ทางกรุงเทพมหานครเนี่ยก็ปรับภูมิทัศน์แล้วก็ทำการปรับปรุงมานานแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าเราทำฮาร์ดแวร์แล้วเนี่ยเราอยากทำเรื่องซอฟต์แวร์ด้วยแต่ซอฟต์แวร์ที่ยั่งยืนที่สุดเนี่ยคือการชวนคนรอบๆมาช่วยกันอย่างวันนี้จะเห็นเลยว่ามีน้องๆจากนักเรียนที่เรียนที่สายปัญญาก็ดีหรือว่าเทพศิรินทร์เนี่ยก็มาด้วยทำให้เห็นพลังว่าแถวๆนี้มันไม่ได้มีแค่กทมที่ดูแลอย่างเดียว แต่ว่ามันมีคนที่อยู่ในรอบๆพื้นที่ มีทางการรถไฟ มีทางททท.ที่กระตุ้นเรื่องเศรษฐกิจเรื่องการท่องเที่ยวอยู่แล้วแต่ถ้าเลยไปตรงโบเบก็จะเห็นสมาคมต่างๆ ที่เขาร่วมด้วยกับทางกทมอยู่แล้วก็เป็นการต่อยอดฮะคือคงไม่ใช่ อีเวนต์อะไรที่เพิ่งมาทำแต่จริงๆแล้วทำอย่างต่อเนื่องอยู่แล้ว แล้วก็เสาร์อาทิตย์นี้เนี่ยมี 44 กิจกรรมทั้งกรุงเทพนะครับ มีงานกาชาดอยู่ด้วยบอกว่ากรุงเทพเนี่ยมีทางโอ้โหมีตัวเลือกเยอะมากให้ทุกคนได้มาท่องเที่ยวแล้วก็กระตุ้นเศรษฐกิจของคนในเมือง ช่วงนี้จะเห็นว่าเศรษฐกิจเนี่ย ที่ผ่านมาคนต้องการ เพิ่มรายได้มากนะครับ ก็เป็นช่วงที่ต้องบอกว่าต้องช่วยกันกระตุ้น แล้วก็จับจ่ายใช้สอยกัน ไม่ใช่แค่ในประเทศแต่ว่าชวนนักท่องเที่ยวมาด้วย ตอนนี้ยอดนักท่องเที่ยวก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับก็อยากเชิญชวนนะครับ ทุกคนมาที่คลองผดุงนะครับ วันที่ 15-17 แล้วก็มีช่วง 22-24 จริงๆไฟก็จะเปิดตลอดทั้ง 10 วันนะครับ ก็มีการล่องเรือตอนแรกเนี่ยแค่วันละรอบ แต่ว่าคนสมัครเยอะมากก็เลยให้เขาเปิดรอบเพิ่ม ก็ตอนนี้เปิดรอบ 2 ก็เต็มอีกแล้ว เดี๋ยวคงเปิดหลาย ๆ รอบฮะ ถ้าใครอยากมาก็มา walk in ถ้าเรือมันมี ก็สามารถลงได้ แต่ถ้าเรือเต็มจริง ๆ ยังเดินได้เหมือนกันฮะ ออกกำลังกายครับ
ก็อันนี้นะคะก็เป็นพื้นที่ในเขตป้อมปราบนะคะคลองผดุงโซนนี้ก็จะมีร้านค้าจากชุมชนต่างๆ ที่ทางฝ่ายพัฒนาชุมชนเลือกมาลงนะคะ ก็จะมีจากชุมชนมัสยิดมหานาค ชุมชนนางเลิงก็จะเป็นร้านอร่อยร้านดังในเขตของเราค่ะ ก็จะมาจัดขายกันอยู่เนี้ยมี 40 ร้านก็อยากเชิญชวนชาวบ้านมาเที่ยวกันค่ะ
เสริมอีกนิดนึงฮะจริงคลองผดุงเนี่ยจุดเด่นของมันเนี่ยคือมันเชื่อมระหว่างเจ้าพระยาถึงเจ้าพระยา จริงแล้วถ้าเดินเนี่ยทางไปทางบางรักเนี่ยก็จะมีโซนที่เป็น โซนเดินต่อได้อีก ตลาดน้อยเนี่ยใครเดินเข้าไปในย่านตลาดน้อยเนี่ยเดินแล้วโหร้านเยอะมาก แล้วก็ถ้าเดินต่อไปก็เป็นบางรักแล้วแล้วถ้าเดินมาทางนี้มันก็จะเข้านางเลิ้งเข้าโบ๊เบ๊ก็จะมีอีกโซนหนึ่งซึ่งแตกต่างกัน ก็ถ้าใครมาเนี่ยผมบอกอยากให้มาตั้ง เดินสัก4 ชั่วโมงฮะ เดินยาวเลยฮะแล้วก็กลับบ้านได้เลยครับครับก็กรุงเทพช่วงนี้เป็นช่วงที่คึกคักที่สุดเท่าที่ผมเคยเห็นเลยนะคือมีหลายกิจกรรมมากก็เชิญชวนนะครับ ถ้าใครไปมาทุกกิจกรรมและอยากหา option ใหม่ๆ ทางคลองผดุงเนี่ยก็มีงานที่น่าสนใจ แล้วก็มีไม่ต้องกินข้าวมามาฝากท้องที่นี่ แล้วก็มาเดินลงเรือพาครอบครัวมาก็ยิ่งดีครับ ก็เชิญชวนทุกคนครับ 15 ถึง 24 ครับมาที่คลองผดุงกรุงเกษมครับ